สวัสดีครับท่านผู้ชม พรานป่าเมืองลับแลภาคสามมาแล้วนะครับ การเดินทางบทใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น อย่าพลาดเชียวล่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่คอยรับชมรับฟังช่องนี้มาโดยตลอด เอาล่ะครับ มาเริ่มเรื่องของเรากันต่อเลย จับเข่าเล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้ว แผนการเล่นงานพวกท่านเลิศโดยพญาคราวได้เริ่มขึ้นแล้ว ช้างนายท่าจัดการท่านเลิศก่อน ต่อมาก็ทิ้งชายหนุ่มผู้น่าสงสาร เขากลายเป็นแพ้รับบาปโดนหาว่าทำพิธีเล่นไสยเวทมนต์ดำ โดยเอาชายชราในหมู่บ้านเป็นเครื่องสังเวย ทว่าชายหนุ่มก็หนีรอดไปได้ แต่ก็มีตราบาปติดตัวเขาไป บัดนี้เหลือเพียงแค่ท่านเลิศ มะลิ และโทมัส เขาทั้งสามไม่มีใครเชื่อสิ่งที่ทิ้งนั้นกระทำสักราย ระหว่างที่ทั้งสามกำลังหารือเพื่อจะช่วยไอ้ทิ้งอยู่นั้น เสียงอึกกระทึกหน้าเรือนของท่านเลิศก็ดังขึ้นอีก มันเป็นเวลาเดียวกันทางฝั่งของช้างชายร่างท้วม ตอนนี้เขานั่งอยู่บนแคร่ไม้สักทอง อันงามตะง่ากลางเรือน การแต่งกายอย่างสบายๆโดยเปลือยท่อนบน ท่อนล่างสวมใส่คล้ายกับกางเกงชาวเล นอนเอียงตัวแขนเท้ากับหมอนอิง ส่วนมืออีกข้างหนึ่งกำลังถือจอกน้ำชายื่นมาข้างหน้า บ่าวคนหนึ่งกำลังรินน้ำชาร้อนๆ จากการายคามอันสวยงามให้ช้าง ข้างๆกายของเขานั้นก็ยังมีบ่าวสาวอีกคนกำลังใช้พัดโบกสะบัดดับความร้อนให้ช้างอยู่ ท่านช้าง ท่านช้างขอรับ เสียงเรียกไกลๆที่ตะโกนเรียกนามช้างชายร่างท้วมนี้ เสียงเรียกนี้ทำให้ช้างเพ่งไปยังต้นตอของเสียงที่มา เห็นหนึ่งไอ้สามหน่อผู้ติดตามคนสนิท วิ่งหน้าตาตื่นมาแต่ไกล เสียงกระแทกเท้าด้วยความรีบร้อนเหยียบบนเรือนของช้างเสียงดังตึงตัง จนชายร่างท้วมตะโกนบอกชายผู้นี้ว่า เบาได้เบา จนเขาวิ่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าของชายร่างท้วม ชายฉกรรจ์งอตัวเล็กน้อยใช้มือทั้งสองข้างจับเข่าของตน ปล่อยลมหายใจเข้าออกอย่างเร็วที บ่งบอกถึงความเหนื่อย เอาเอาเอา เกิดอะไรขึ้น วิ่งหน้าตาตื่นมาแต่ไกล ช้างนายท่ารีบถามว่ามีอะไร ถึงได้วิ่งหน้าตาตื่นมาแบบนี้ทว่าชายผู้ยืนอยู่ตรงหน้าชายร่างท้วมกลับไม่พูดอะไร เขาเอาแต่หอบคอแห้งผาก เหตุเพราะวิ่งมาแต่ไกล ขอดื่มหน่อยนะขอรับ ชายฉกรรจ์กล่าวด้วยเสียงที่แหบเรือ พร้อมกับคว้าจอกน้ำชาในมือของช้างยกซดเสียงดัง ชายร่างท้วมถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก ทว่าชายผู้นี้ซดน้ำชาร้อนๆอย่างไม่ระวัง เขาสะดุ้งโหยงด้วยความร้อนของชาเพิ่งรินใส่ถ้วยใหม่ๆ จนเผลอโยนจอกชารายคลามอันแสนสำคัญของช้างลอยไปในอากาศ ชายร่างท้วมอย่างช้างตาเบิกโพลงรีบคว้าถ้วยชาแสนหวงนี้ได้ทัน อารมณ์ดีๆของชายร่างท้วมกับบรรยากาศยามเช้าหมดไปทันตา แปลเปลี่ยนใบหน้าที่แสนสบายอุราก่อนหน้าของช้างเริ่มยับเหมือนกระดาษที่ถูกขยำ ปากชายร่างท้วมกำลังจะตะโกนด่าอัดหน้าลูกน้องของตนสำเร็จแล้วขอรับ ชายผู้เป็นลูกน้องเมื่อได้จังหวะก็รีบผงพวดพูดขึ้นมาทันที คำพูดที่แสนกำกวมทำให้ช้างนั้นถึงกับงงในความหมาย ชายร่างท้วมลืมโทสะที่กำลังพวยพุ่งออกมาอย่างหมดใจเปลี่ยนเป็นความสงสัยถามสวนไปว่าอะไรสำเร็จแล้ว ช้างพูดพร้อมกับมองด้วยใบหน้าที่คิ้วขมวดสงสัย ชายผู้เป็นลูกน้องพูดมาประโยคหนึ่ง เรื่องท่านเลิศไงขอรับ ทว่าประโยคที่ออกมาจากปากชายลูกสมุน รีบทำให้ช้างบอกให้หุบปากก่อน จากนั้นช้างก็บอกให้บ่าวไพร่ใกล้ๆนั้นออกไปก่อน เมื่อเห็นว่าบ่าวไพร่นั้นออกไปหมดแล้วช้างรีบบอกให้ชายผู้เป็นลูกสมุนตรงหน้าพูดต่อแผนที่ทำลายชื่อเสียงไอ้เลิศยังไง ตอนนี้ไอ้หมอผีหนุ่มที่เล่นของใส่ท่านกำลังโดนเล่นงานอยู่ มันได้สังหารผู้คนไปถึงสองคนด้วยกัน คนแรกถูกทำพิธีบูชายัญ ส่วนอีกคนโดนควักตับไตไส้พุงหายไปจนหมด ชายผู้เป็นลูกน้องเล่าอย่างออกรส ทว่าช้างนั้นก็รีบขัดจังหวะ ชายร่างท้วมไม่เข้าใจสิ่งที่ชายฉกรรจ์พูดจึงถามสวนไปอีกรอบว่าอะไร อีกครั้งที่ชายฉกรรจ์พูดอย่างตื่นเต้นทว่าชายร่างท้วมนั้นก็บอกว่าตนไม่ได้ทำอะไรเลย ทำให้สมุนคนนี้ทำหน้าฉงนมองมายังช้าง ชายคนนี้ยังถามต่อบอกถึงสิ่งที่ตนนั้นเห็นเมื่อคืนว่า ตนนั้นเห็นช้างเดินออกไปข้างนอกดึกๆดื่นๆกับสมุนอีกคนที่เป็นเพื่อนของตนนึกว่าจะพากันไปเล่นงานไอ้เลิศ ช้างส่ายหัวทันทีพร้อมกับเล่าเรื่องเมื่อคืนให้ชายผู้เป็นสมุนฟัง ตนก็คิดจะไปเล่นงานไอ้เลิศกับหมอผีหนุ่มของมันนั่นแหละแต่ทว่าระหว่างเดินกันไปสองคน ตนได้ไปพบกับสหายก่อนจะถึงเรือนของไอ้เลิศมัน สหายรายนั้นมันก็ชักชวนให้ตนนั้นดื่มสักครู่หนึ่ง พอดีตนเห็นว่ามันไม่ได้ดึกดื่นอะไรมากนัก เลยคิดว่าดื่มสักจอกสองจอกคงไม่เป็นอะไรแต่อย่างว่ามีสุราผนวกกับนารีที่สหายจัดมาให้ ทำให้ตนเพลิดเพลินจนลืมไปเลยว่ากำลังไปบ้านไอ้เลิศอยู่ ดื่มกันเสียจนเกือบไม่ได้สติ ขนาดผู้ติดตามตนที่จ้างมาเพื่อให้ดูแลตน มันยังสลบเหมือดกลายเป็นตนเองต้องแบกมันกลับเรือนเองอีก อย่าว่าแต่จะไปเล่นงานไอ้เลิศเลย แบกร่างของตัวเองเดินกลับเรือนยังลำบาก นี่ตนยังเมาไม่ส่างปวดหัวตุ๊บๆเหมือนกับใครเคาะหัวอยู่ตลอดเวลาอยู่เลย หากไม่เชื่อก็เดินไปดูร่างของเพื่อนเองดู ตะวันจะตรงหัวอยู่แล้วมันยังไม่ฟื้นเลย ช้างกล่าวพร้อมกับเอามือกุมหัวของตนเอง ชายผู้เป็นลูกสมุนเมื่อได้ฟังก็เริ่มสังเกตช้างผู้เป็นนายดีๆ หน้าตาชายร่างท้วมคนนี้ยังดูแดงอยู่เลยประจวบกับกลิ่นตอนสนทนาสุรายังระเหยออกมากระทบจมูก ทำให้ชายผู้เป็นลูกสมุนเชื่อคำพูดของช้างอย่างสนิทใจ ทว่าสิ่งที่ลูกสมุนคนนี้ของตนพูดก่อนหน้ามันทำให้ช้างนั้นสนอกสนใจว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกสมุนจึงเล่าเรื่องตามที่ตนพบเจอและที่ชาวบ้านเล่าลือให้ฟัง ทำให้ช้างดวงตาเบิกโพลงด้วยความตกใจ ชายร่างท้วมบอกให้ลูกสมุนรายนี้รอตนสักพักหนึ่ง ว่าแล้วช้างก็ดีตัวลุกขึ้นวิ่งไปยังห้องของตนทว่าตรงธรณีประตูนั้นก็พบร่างลูกสมุนตนอีกคนที่ไปดื่มด้วยกันมาเมื่อคืน มันนอนหมดสภาพขวางทางชายร่างท้วมอย่างช้างอยู่ ทำให้ช้างใช้เท้าเขี่ยร่างของมันกลิ้งออกไปเฮ้ย นี่จ้างพวกมันมาเพื่อเป็นภาระหรือเปล่าวะเนี่ย ช้างบ่นพึมพำกับตัวเองพร้อมกับส่ายหัว ไม่รอช้าช้างก็รีบใส่เสื้อผ้าให้มันดูเหมาะสมที่จะออกไปข้างนอกเรือน แล้วก็เดินเร็วจีไปยังลูกสมุนผู้รออยู่ตรงศาลากลางเรือนชายร่างท้วมรีบบอกให้มันพาไปดูตรงจุดเกิดเหตุเสียหน่อยว่าแล้วทั้งคู่ก็รีบออกจากเรือนไป ไม่นานนักทั้งสองก็เดินมาถึงจุดเกิดเหตุ โดยที่ตรงนี้มันก็ห่างจากท่าเรือไกลนักแต่มันอยู่ไม่ไกลจากเรือนของช้างเท่าไหร่ ทำให้ชายทั้งสองคนเดินมาจุดแรกก่อน ชาวบ้านที่มุงดูอย่างหนาแน่นทำให้ช้างนั้นบอกให้หลบไป พวกกลุ่มไทยมุงก็หลบแหวกทางให้ช้างทันที ช้างพยายามมองสอดสายสายตาตามหาศพ ทว่ากลับมองไม่เห็นศพอยู่ที่ไหน ด้วยตรงนี้เป็นที่เรือนยกสูงข้าวของวางอย่างระเกะระกะจึงรก อีกทั้งข้างหลังนั้นยังเป็นป่าทำให้พืชพันธุ์อย่างพวกหญ้า มันงอกมาจากทางข้างหลังเรือนกินพื้นที่เข้ามาใต้ถุนเรือนหลังนี้ทำให้รู้ได้เลยว่าขาดการดูแลอย่างเห็นได้ชัด ช้างจึงถามชาวบ้านว่ามุงดูอะไรกันแน่ตนไม่เห็นจะเจออะไรเลย ชาวบ้านรายหนึ่งจึงชี้ไปยังทางของรกๆที่มันวางสุมๆกันอยู่ มันมีรูที่แหวกเป็นทางไม่ใหญ่มากเปิดกว้างพอดี เมื่อช้างเพ่งสายตาไปตามที่ชาวบ้านคนนี้ชี้ เขาก็เห็นซุ้มไก่วางอยู่อันหนึ่งเมื่อเพ่งมองให้ดีขึ้นไปอีกทว่าใจชายร่างท้วมเกือบจะวายเป็นภาพชวนสยองอย่างเครื่องในที่กระจัดกระจาย มันห้อยติดกับช่องของซุ้มไก่เต็มไปหมด เยื้องสายตาไปอีกนิดหนึ่งพบเห็นขาของมนุษย์โผล่ออกมาให้เห็นช้างรีบหันมาถามพวกชาวบ้านว่าไม่ใช่อย่างที่ตนคิดใช่ไหม ชาวบ้านสีหน้ากลัวๆก็ตอบแต่เพียงว่าพวกตนนั้นก็ไม่รู้เช่นกันเหตุไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บริเวณนั้นอ่ะอาจจะเป็นเครื่องในของไก่ก็เป็นได้ ช้างกล่าวกับเหล่าไทยมุงและปลอบใจตนเองไปด้วย ทำให้ชาวบ้านบอกให้ช้างนายผู้มีอำนาจนั้นเข้าไปดูเอง ชายร่างท้วมเริ่มสั่นเทาใจนั้นกรีดร้องอยากปฏิเสธคำขอนี้อย่างเต็มประดา ทว่าสายตาเหล่าชาวบ้านที่จ้องมายังช้าง เหมือนกับว่าเป็นความหวังของคนเหล่านี้ผนวกกับศักดิ์ศรีที่มันยังค้ำคอเขาอยู่ ทำให้ชายร่างท้วมค่อยๆก้าวเข้าไปอย่างช้าๆแต่เขานั้นก็ไม่ลืมที่จะลากลูกน้องสมุนผู้ติดตามของตนมาด้วย จนทั้งสองเดินเข้าใกล้ซุ้มไก่ที่วางอยู่ข้างหลังมันยิ่งเด่นชัดขึ้นมาว่าเป็นเศษเครื่องในจริงๆ ชายทั้งสองที่บัดนี้ตัวสั่นเทาค่อยๆหันหน้าไปยังทิศทางที่ขามนุษย์โผล่ออกมา พวกเขาพยายามจะเขย่งเพื่อจะมองดูร่างนั้น ทันใดนั้นเสียงร้องด้วยความตกใจออกจากปากชายทั้งสองเกือบจะพร้อมกัน จนลูกสมุนคู่กรรมของช้างมันตกใจ ร่างกระแทกช้างชายร่างท้วม ด้วยที่ช้างตัวใหญ่จึงเสียการทรงตัวได้ง่าย ทำให้ร่างของช้างล้มไปกระแทกข้าวของตรงบริเวณนั้นอีกทีหนึ่ง ข้าวของที่มันวางอย่างไม่ตั้งใจเป็นภูเขาอยู่แล้ว พังคลืนลงมาไปพร้อมกับร่างของช้างด้วย เสียงโครมครามดังสนั่นมาพร้อมกับเสียงกรีดร้องของชาวบ้านที่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบัดนี้ เผยเป็นร่างของชายคนหนึ่งหน้าท้องของเขานั้นกระจัดกระจาย เหมือนกับโดนสัตว์ร้ายตะกุยออกมาอย่างตะกาตะกาม ช้างที่ล้มจนหน้าขมำเอาแขนยันตัวไว้ทันแต่หน้าของเขานั้นเกือบจะจูบกับศพชายคนนี้ เขาอยู่ในอาการตกใจหน้าซีดเผือดเขามองไล่จากหัวไปยังลำตัวจนเห็นว่ามีไส้จากท้องของชายคนนี้ โยงใยไปยังซุ้มไก่ที่อยู่ข้างๆจนน่าสยอง ทันใดนั้นช้างกรีดร้องอย่างสุดเสียง ร้องเรียกให้ใครก็ได้มาช่วยตนหน่อย ร่างกายท้วมๆของตนนั้นประกอบไปด้วยอาการตกใจ ทำให้ช้างไม่มีแรงจะดันตัวขึ้น เขาเพียงแต่ยันร่างของตนเกือบจะแนบศพอยู่แบบนั้นจนลูกสมุนช้างเริ่มตั้งสติได้ก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยชายร่างท้วมทันที ทว่าด้วยข้าวของที่มันขวางทางประกอบกับน้ำหนักตัวของช้างที่มากมายทำให้ลูกสมุนรายนี้ยกตัวเขาไม่ขึ้นช้างก็ยังคงร้องด้วยความกลัวโวยวายอย่างไม่หยุดปากทว่าไอ้ลูกน้องสมุนสุดเปลืองมันก็คิดอะไรออกขึ้นมา หากมันจะดึงแขนช้างแล้วกระชากนายตนขึ้นมาจะทำให้นายตนนั้นลุกขึ้นมาได้ ทันใดนั้นมันก็รีบไปคว้าแขนข้างหนึ่งของช้างหวังจะกระชากขึ้นมาทว่าอย่างที่กล่าวน้ำหนักตัวของช้างมันมากจนเกินไป ทำให้ลูกสมุนรายนี้ดึงนายตนไม่ขึ้นด้วยที่ช้างกำลังตกใจเหงื่อจากร่างกายของเขานั้นก็ซึมออกมาไม่หยุดเคลือบผิวชายร่างท้วมจนลื่นไหลดังปลาไหลทันใดนั้น มือของลูกสมุนที่กำลังดึงแขนช้างอยู่ก็หลุด ทำให้ช้างหน้าขมำไปอีกครั้งแต่ครั้งนี้ปากของช้างมันก็ดันไปจูบกับศพชายคนนี้พอดีพอดี เสียงร้องด้วยความตกใจของชาวบ้านดังมาพร้อมกันทั้งตกใจศพ และตกใจช้างที่ไปจูบกับศพลูกน้องผู้ขวัญเสียที่ทำให้นายตนอยู่ในสภาพนี้เขายืนแข็งทื่ออยู่แบบนั้นเฮ้ยเอ็งทำบ้าอะไรลงไปวะไอ้ลัก ชายผู้เป็นลูกสมุนของช้างอีกคนกล่าวเขากำลังเดินท่องตลาดแล้วก็มาพอดีข้าข้าข้าไม่ได้ตั้งใจเว้ยไอ้โยมลักชายผู้เป็นลูกสมุนกล่าวด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด รีบพยุงนายขึ้นมาสิวะ ว่าแล้วทั้งสองก็รีบพยุงร่างของช้างขึ้นมาด้วยที่หิ้วปีกกันคนละข้าง ช้างก็ลุกขึ้นมายืนได้หน้าตาชายร่างท้วมโกรธและกลัว กำหมัดแน่นยกแขนสูงจะง้างหมัดเขกหัวลูกสมุนของตนสักที พวกเอ็งกำลังจะทำบ้าอะไรกัน เสียงจากชายคนหนึ่งดังมาจากข้างหลังพวกไทยมุง ทำให้การลงโทษของช้างถูกขัดจังหวะ ชายทั้งสามเพ่งมองตามเสียงนั้นไป กลุ่มชาวบ้านแหวกทางออกอีกครั้งเผยร่างพญาคร้าวกับลูกสมุนอีกจำนวนหนึ่ง มาพร้อมกับชายชุดคลุมหรือพ่อหมอต่างแดนอย่างขโมด หลบไปหลบไป ลูกสมุนพญาคร้าวกล่าวเสียงเข้ม แกวกทางให้นายของตนเดินสะดวก พวกช้างเมื่อได้เห็นพญาคร้าวผู้ทรงอำนาจพวกเขาเจียมเนื้อเจียมตัวขึ้นมาทันทีความโกรธของช้างมลายหายไปหมดสิ้นเขารีบยกมือไหว้ปลกปลกช้างจะอ้าปากบอกเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ให้พญาคร้าวฟังทว่าพญาคร้าวก็ยกมือแบมือออกมาข้างหน้าโดยไม่พูดแสดงถึงสัญลักษณ์ว่าไม่ต้อง ในฐานะที่ตนเป็นผู้ใหญ่ที่นี่แล้ว ชาวบ้านทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงอันใด ตนจะคลี่คลายเรื่องทุกข์ใจของชาวบ้านที่นี่เอง นี่คือพ่อหมอขโมดชายผู้มีวิชาอาคม หากใครมีเรื่องทุกข์หรือโดนของโดนคุณไสยแม้จะเป็นลมเพลมพัด พ่อหมอท่านนี้สามารถปัดเป่าให้ทุกคนได้ พญาคร้าวกล่าวเสียงดังพร้อมกับแนะนำพ่อหมอขโมดที่อยู่ข้างๆเป็นทางการ สิ้นคำพูดของพญาคร้าวขโมดรีบไปทำหน้าที่ของตนทันทีเขาเดินไปที่ศพยืนพินิจเหมือนกับครุ่นคิดว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่นานนักคำพูดของขโมดก็เปล่งออกมาว่า มันเป็นฝีมือของคนเล่นของมนต์ดำไม่ผิดแน่ขโมดกล่าวเสียงเข้ม ทำให้เหล่าชาวบ้านที่ได้ยินต่างพากันคุยถึงสิ่งที่พ่อหมอขโมดคนนี้กล่าว ใครรู้บ้างไหมว่าที่นี่มีใครมีวิชาอาคมบ้าง พวกชาวบ้านต่างก็พูดเป็นเสียงพ้องต้องกันว่า มีชายหนุ่มคนหนึ่งมีวิชาอาคมเขาเป็นพรรคพวกของท่านเลิศ เรือนอยู่แถวแถวท่าน้ำนู้นน่ะพวกตนก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าพรรคพวกของท่านเลิศจะกระทำเช่นนี้ ชายคนนั้นเป็นคนดีที่พวกเรารักแท้ๆ แต่ก็หากจะเป็นพ่อหมอหนุ่มคนนั้นคงไม่เจอแล้วล่ะ มันหนีเตลิดเข้าไปในป่าแล้ว หลังจากชาวบ้านไปพบศพชายชรากำลังโดนกระทำพิธีอยู่ มันไม่น่าจะกระทำกับชายแก่คนนั้นเลย แก่คนนั้นเป็นคนที่รักและเคารพท่านเลิศมากกว่าใครแท้ๆ เจอแบบนี้แกคงตายตาไม่หลับ ชาวบ้านรายหนึ่งกล่าว ไม่ต้องเป็นห่วงอันใด หากเป็นฝีมือของพ่อหนุ่มคนนั้นจริงๆข้าจะบั่นหัวมันเพื่อคืนความเป็นธรรมให้คนตายเหล่านี้เอง พญาคราวพูดด้วยใบหน้าที่จริงจังในตาของชายคนนี้มีน้ำตาคลอนิดๆจนเสียงเกวียนดังมาจากข้างหลังชาวบ้านพญาคราวบอกว่าตนนั้นจะเอาศพไปทำพิธีให้ที่วัดเก่าตรงชายป่าตรงนั้นเขาให้ชาวบ้านระมัดระวังตัวอย่าพยายามไปสุงสิงกับพวกท่านเลิศก่อน มันอาจจะเกิดอันตรายได้ กลางค่ำกลางคืนก็เข้าบ้านเข้าช่องอย่าออกมาเดินเพ่นพ่านกัน ตอนนี้ชายที่คาดว่าเป็นคนร้ายกำลังลอยนวลอยู่พญาคร้าวกล่าว พวกชาวบ้านจึงแยกย้ายกันทันทีเหลือเพียงแต่พวกช้างกับพวกพญาคร้าวเท่านั้น พญาคร้าวสั่งให้ลูกสมุนจัดการยกศพไปยังวัดนั้น ลูกสมุนทำตามที่นายสั่งกันทันทีขณะที่ลูกสมุนพญาคร้าวกำลังยกศพอยู่นั้นทำให้ช้างได้จังหวะจึงถามออกไปว่านี่คือฝีมือของพญาคร้าวกับท่านขโมดหรือไม่ ทว่าชายทั้งสองหันขวับมาที่ช้างทันที เขาทั้งสองบอกว่าไม่ใช่ฝีมือของพวกตน แต่เรื่องมันมาแบบนี้ เข้าจังหวะจากโคนพอดี พญาคราวไม่รีรอที่จะโบยความผิดให้พวกท่านเลิศไปก่อน จากนั้นพญาคราวก็หันไปถามขโมดหมอผีคนสนิทของตนว่า ศพนี้มันเกิดจากผู้เล่นไสยเวทอาคมจริงๆหรือ ไม่ใช่ มันไม่ได้เกิดจากการเล่นของ แต่มีบางคนเล่นอุตริวิชาเล่นไสยเวทมนต์ดำ จนควบคุมของเหล่านั้นไม่ได้ ทำให้โดนเล่นงานแล้วก็ไล่กัดกินเครื่องในของมนุษย์ พ่อหมอขโมดกล่าวด้วยท่าทีที่นิ่งๆ เหมือนกับว่าชีวิตของชายคนนี้พบเจอกับสิ่งเหล่านี้มาเป็นประจำ พญาคราวที่ได้ฟังเรื่องของพ่อหมอขโมด ถึงกับตาโตด้วยความตกใจ พวกช้างก็ไม่ต่างกัน ปอบ จะใช้นามนี้เรียกชื่อปีศาจตนนั้นก็ไม่ผิด ขโมดกล่าวขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนที่เขานั้นจะเดินออกไป เพื่อจะขออาศัยเกวียนทุกสมนี้ไปยังวัดร้างนั้นด้วย คำพูดของขโมดกล่าวนามสิ่งนั้นออกมา ยิ่งสร้างความกลัวให้พวกพญาคร้าวกับช้างขึ้นไปอีก จนพญาคร้าวรีบปรีออกจากบริเวณนั้นทันที ไม่ต่างจากช้างที่กระทำเหมือนกับพญาคร้าว ตัดมาทางฝั่งท่านเลิศอีกครั้ง พวกท่านเลิศเดินออกมาหน้าระเบียงของเรือน พยายามฟังเสียงเอะอะโวยวายจากชาวบ้าน พร้อมกับดวงตาที่มองเหล่าชาวบ้านเหล่านั้น ต่างเดินปรีกันไปมาอย่างจ้าละวัน ชายมาดดีค่อยๆเดินลงจากเรือนไป พยายามมองหาชาวบ้านที่วิ่งกันหน้าตั้ง เพื่อจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทว่าเมื่อท่านเลิศเรียกชาวบ้านไม่ว่าจะคนไหน กริยาท่าทางของคนเหล่านั้นกลับกลัวท่านเลิศ พวกเขาไม่แม้แต่จะหยุดคุยสักประโยค ยังอุ้มลูกหลานเล็กๆติดมือหนีท่านเลิศด้วย ยิ่งทำให้ชายมาดดีอย่างเลิศไม่เข้าใจขึ้นไปอีก ทันใดนั้น มาลีหญิงสาวบอกว่าจะขอตัวกลับก่อน หากจะอยู่เรือนกับชายนานเกินไปมันจะไม่งาม หญิงสาวยกมือไหว้ท่านเลิศกับโทมัสแล้วก็เดินไปทันที ปล่อยให้สองหนุ่มยืนเคว้งคว้างหน้าเรือนของตนแบบนั้น จู่ๆชายชาวจีนอย่างอากล้วยวิ่งหน้าตั้งมาจากท่าเรือ เขารีบพุ่งมายังพวกท่านเลิศทันที ด้วยใบหน้าที่ตื่นตระหนกพวกท่านเลิศนั้นก็รู้ได้เลยว่าอากวยนั้นรู้ทุกอย่างหมดแล้ว เอาล่ะครับ ศพปริศนาที่ถูกกระชากตับไตไส้พุงออกมาอย่างสยอง มันเป็นฝีมือของใครกันแน่ หากฟังตามที่ขโมดกล่าว ก็คือปอบ แล้วใครล่ะที่คือปอบ พวกท่านเลิศจะทำอย่างไรต่อ โปรดติดตามในตอนหน้า หมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบ หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่